สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ
รวบหนุ่มเต็มคาราเบลด่ากราดแม่ค้าตำรวจสน.บางขุนนนท์นะครับได้นำกำลังฝ่ายสืบสวนเข้าไปจับกุมนายชายาฉลาดล้ำโอ้โหนามสกุลฉลาดล้ำด้วยหลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานะครับในโลกโซเชียลนะครับได้มีการแชร์คลิปผ่านแอป TikTok นะครับโดยระบุข้อความนะครับว่าหนุ่มคล้ายเมายาขี่รถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวแม่ค้าไม่คล้ายครับผมว่าเมาเลยแหละซึ่งพ่อหนุ่มคนนี้นะครับได้โดนแม่ค้าด่ากราดแบบต้องบิดรถหนีครับซึ่งจากการตรวจสอบรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุนะครับฝ่ายสืบสวนนะครับจึงสามารถตามไปจับกุมตัวได้ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์ ยี่สิบสาม ในเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่จึงนำตัวไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายซึ่งปรากฏว่านะครับก็พบสารเสพติดในร่างกายจริงๆซึ่งได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนบางขุนนนท์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแหมพ่อหนุ่มคนนี้เมาเมาแล้วไม่รู้จะเถียงแม่ค้าไงครับโทรหาเพื่อนฟ้องเพื่อนซะงั้นสุดท้ายฉี่ม่วงครับเรียบร้อยหายซ่าเลยทีเดียว เร่งฟื้นฟูสุขภาพพลายศักดิ์สุรินทร์อย่างเร่งด่วน กักกันโรคสามสิบวันจากกรณีที่พลายศักดิ์สุรินทร์นะครับช้างไทยที่เป็นทูตสันทวไมตรีที่ถูกส่งไปเป็นทูตสันทวไมตรีที่ประเทศศรีลังกาได้เดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่อย่างปลอดภัยตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นนะครับล่าสุดหลังจากทีมสัตวแพทย์นะครับได้ตรวจสุขภาพเสร็จสิ้นก็พบว่าช้างนะครับมีความตื่นและก็บาดเจ็บหลายจุดจึงได้ทำการลำเลียงส่งไปรักษาและดูแลนะครับที่สถาบันคชบาลแห่งชาติลำปางซึ่งเป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยทั้งนี้นะครับในเบื้องต้นทางศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยได้ประกาศนะครับงดเยี่ยมพลายศักดิ์สุรินทร์อย่างน้อยเป็นเวลาสามสิบวันเพื่อเฝ้าระวังและสังเกตอาการเพื่อให้ช้างนะครับได้พักผ่อนและก็สร้างความคุ้นเคยกับควานช้างไทยและก็ให้ช้างนะครับปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมใหม่ซึ่งเมื่อได้รับการดูแลรักษานะครับจนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วจะประกาศเชิญชวนให้คนรักช้างนะครับและผู้ที่สนใจเข้าไปเยี่ยมชมพลายศักดิ์สุรินทร์ได้ไม่รู้จะจำประเทศไทยได้ไหมครับเนี่ยน้องพลายศักดิ์สุรินทร์งาสวยเลยทีเดียว ย้อนภาพนาทีครอบครัวมอบพลายศักดิ์สุรินทร์แก่ประธานาธิบดีศรีลังกา เปิดภาพพลายศักดิ์สุรินทร์และพลายศรีนรงค์เมื่อปี สองพั พันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับที่ครอบครัวชาวไทยนะครับได้มอบให้แก่ประธานาธิบดีแห่งประเทศศรีลังกาหลังศรีลังกานะครับได้ขอลูกช้างจากประเทศไทยเพื่อจะนำไปฝึกในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในงานแห่พระธาตุเขี้ยวแก้วซึ่งเป็นงานใหญ่ประจำปีของศรีลังกาที่จัดอย่างต่อเนื่องนะครับมานาน สองร้อยเจ็ดสิบ ปีแล้วด้วยเหตุผลนี้นะครับรัฐบาลไทยนะครับจึงส่งช้างสองเชือกไปเป็นทูตสันทวไมตรีได้แก่พลายศรีณรงค์และก็พลายศักดิ์สุรินทร์ขณะที่ก่อนหน้านั้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก็ได้ส่งช้างเผือกแรกนะครับไปเป็นทูตสันทวไมตรีให้ศรีลังกาก็คือพายประตูผาอันนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับซึ่งสำหรับพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับได้เป็นช้างเชือกที่สามที่ถูกส่งไปเป็นทูตสันทวไมตรีที่ประเทศศรีลังกาโดยแต่ก่อนนะครับมีนายทองสุขมะลิงามควานช้างไทยเป็นเจ้าของผู้ดูแลอันนี้ก็เป็นภาพเก่าๆของพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับที่ยังเป็นเด็กน้อยตอนถูกส่งไปตัวจิ๋วเดียวเอง ฮุนเซนหาเสียงวันแรกส่งฮุนมาเน็ตลูกชายขึ้นรถแห่โชว์ตัวทั่วกรุง ในการเลือกตั้งที่ใกล้จะเข้ามาถึงในประเทศกัมพูชานะครับที่ต่างก็ถูกมองว่าเป็นเรื่องหลอกลวงหลังทางการนะครับได้ปฏิเสธการลงทะเบียนให้กับพรรคแสงเทียนที่ถือว่าเป็นคู่แข่งเพียงรายเดียวนะครับต่อพรรคของฮุนเซนโดยนายฮุนเซนผู้นำของกัมพูชานะครับได้กล่าวต่อฝูงชนนะครับไว้ว่าหากพรรคประชาชนกัมพูชาชนะชาวกัมพูชาก็คือผู้ชนะทั้งนี้นะครับเขายังไม่ได้บอกอีกนะครับว่าเขาจะเกษียณในอนาคตอันใกล้โดยจะให้นายฮุนมาเน็ตลูกชายคนโตของเขานะครับขึ้นมาเป็นผู้สืบทอดอำนาจต่อและในการหาเสียงเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับนายฮุนเซนนะครับยังได้มอบธงของพรรคให้กับฮุนมาเน็ตที่นำขบวนรถยนต์และรถบรรทุกที่ประดับป้ายหาเสียงของพรรคในขบวนที่ขับไปตามถนนสายต่างๆของกลุ่มพนมเปญ เหมือนไม่มีคู่แข่งครับสู้อยู่คนเดียวเลยยังไงก็ชนะปะโถ โซเชียลแชร์ยับแฟนคลับ Taylor Swift แอบลาป่วยมาดูคอนเสิร์ต ในโลกโซเชียลนะครับได้มีการแชร์ภาพจากสำนักข่าวต่างประเทศ Local สิบสอง ดับเบิลยู เค อาร์ ซี ขีด ที วี หลังแฟนคลับนะครับที่มาดูคอนเสิร์ตของ Taylor Swift ได้นำผ้ามาใช้คลุมไว้ทั้งตัวนะครับเพื่อไม่ให้เห็นตัวตนโดยเธอนะครับได้ให้เหตุผลในคลิปนะครับไว้ว่าเธอลางานมาเพราะป่วยจากที่ลุยส์วิลล์ในรัฐเคนตักกี้แล้วหัวหน้านะครับก็ไม่รู้จึงไม่อยากเปิดเผยตัวตนและหลังจากนั้นนะครับเรื่องนี้นะครับได้กลายเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์และมีคนนะครับเข้ามากดไลค์และแสดงความคิดเห็นและก็แซวเธอเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว แหมใจรักจริงๆครับลางานมาเลย เสียงเสียงโดนไล่ออกค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ชาวจีนเจอแพนด้าป่ากลางถนนในซานซี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับในเมืองเป่าจีมณฑลซานซีทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีนได้มีผู้โชคร้ายรายหนึ่งนะครับได้บังเอิญพบกับสัตว์ป่าที่หายากแพนด้ายักษ์ที่เดินโตเตนะครับอยู่บนถนนสายหนึ่งบนเทือกเขาฉินหลิงซึ่งในคลิปวิดีโอนะครับจากผู้โชคดีคนดังกล่าวได้เผยแพร่ภาพแพนด้ายักษ์นะครับที่ยืนอยู่ริมถนนและก็หันมาเหลือบมองนะครับยานพาหนะของมนุษย์มันคงงงครับอะไร ก่อนที่มันจะตัดสินใจก้าวเดินจนหายเข้าไปในป่าโดยการเผชิญหน้าในครั้งนี้นะครับกินเวลาอยู่ราว ยี่สิบ นาทีซึ่งเทือกเขาฉินหลิงแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยสำคัญนะครับของแพนด้ายักษ์ป่าในประเทศจีนแหมมันก็คงงงครับหรือไม่มันก็คงอยากนั่งรถอะไรแวบไปแวบมา แปลกแต่จริงนายกเทศมนตรีเม็กซิโกแต่งงานกับสัตว์เลื้อยคลานเมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับนายวิกเตอร์ฮิวโกโซซานายกรัฐมนตรีในเมืองซานเปโตนายกเทศมนตรีเมืองซานเปโตฮัวเมลูลาซึ่งเป็นเมืองของชนพื้นเมืองซอนทอนในคอคอร์ดเตฮวนเตเปกของประเทศเม็กซิโกได้ทำพิธีมั่นกับสัตว์เลื้อยคลานนะครับและประกอบพิธีกรรมที่สืบทอดมานานจากบรรพบุรุษของพวกเขาโดยสัตว์เลื้อยคลานดังกล่าวนะครับก็คือไคแมนสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายกับจระเข้ในการแต่งงานระหว่างผู้ชายกับไคแมนเพศเมียนั้นนะครับเกิดขึ้นที่นี่นะครับมานานถึงสองร้อยสามสิบปีแล้ว เพื่อรำลึกถึงวันที่ชนพื้นเมืองทั้งสองกลุ่มนะครับได้สงบศึกกันการแต่งงานและประเพณีดังกล่าวนี้นะครับได้ระบุไว้ว่าความขัดแย้งของทั้งสองกลุ่มได้ยุติลงเมื่อกษัตริย์ของชนเผ่าซอนทอนซึ่งเป็นตัวแทนของนายกเทศมนตรีในทุกวันนี้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงกลุ่มชนพื้นเมืองฮัวเวที่มีจระเข้เพศเมียเป็นตัวแทนโอ้โหแปลกจริงๆแปลกแต่จริงแบบนี้ก็มีด้วย
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโพธขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand